สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในราศีมีนนะครับดวงเก้าวันวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าสิงหาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับซึ่งงานจากการเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมดสามสำรับนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับหรือคำพยากรณ์ทั้งหมดนั้นอาจจะไม่ตรงกับผู้ใด ที่เข้ามารับชมรับฟังเลยทั้งหมดก็ได้นะครับที่เป็นชาวราศีมีนนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจ ให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับหมอหยุ่นก็ขอตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้เกิดสิ่งดีๆกับชาวราศีมีนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับชาวราศีมีนนะครับผู้ที่เกิดราศีมีนหาหลักตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบห้า มีนาคมนะครับถึงวันที่สิบสองเมษายนนะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับที่จะได้รับพลังถ่ายทอดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดามาให้พ่อได้รู้แนวทางในเรื่องการงานธุรกิจของชาวราศีมีนนะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าสิงหาคมนี้นะครับที่จะส่งผลทางการเงินรายได้ได้รับผลประโยชน์เข้ามานะครับว่าจะเป็นไปในแนวทางใดบ้างให้กับ ชาวราศีมีนนะครับไพ่ใบแรกเปิดออกมานะครับราชาถือเหรียญนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่นำมาซึ่งความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองเติบโตที่จะสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับที่นำมาซึ่งผลรายได้ได้รับผลประโยชน์ตอบรับต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวกับความสำเร็จนะครับนักบริหารระดับใหญ่โตๆที่จะสร้างผลประโยชน์ผลกำไรมากมายในเชิงธุรกิจนะครับที่จะสร้างผลประโยชน์สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไปสู่การเป็นเศรษฐีต่อไปนะครับที่จะดึงดูด การเงินเข้ามารุ่งเรืองสู่ ความเติบโตทางการเงินต่อไปนะครับที่เกิดจากความสำเร็จนะครับที่ท่านมีศักยภาพสูงนะครับในการที่จะบริหารการงานวางกลยุทธ์ที่ดีนะครับวางแบบแผนที่จะ สร้างความเติบโตมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ สองไม้เท้านะครับบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการที่จะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับหรือขยับขยายอะไรเพิ่มเติมที่มั่นคงอยู่แล้วที่จะรุกคืบหน้าต่อไปมองการไกลถึงความเติบโตใน ความรุ่งเรืองที่จะไปถึงระดับต่างชาติข้ามน้ำข้ามทะเลกับความเติบโตนั้น ขยายอาณาเขตให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับราชาถือไม้เท้านะครับ บางท่านก็ได้รับ โครงการอะไรใหญ่ๆสำคัญมาช่วงนี้นะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจ นะครับที่ยื่นโอกาสดีๆให้ดูแลกับโครงการใหญ่ๆสำคัญนะครับที่มีผลตอบแทนผลประโยชน์ทางการเงินผล กำไรมามากมายนะครับที่จะมีเข้ามาหรือโอกาสของการเดินทางไปรับตำแหน่งในต่างประเทศก็ได้สำหรับบางคนนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การไว้วางใจมอบหน้าที่ในการดูแลครั้งนี้นะครับก็เป็นทิศทางของความรุ่งเรืองหรือบางคนจะได้รับการพิจารณาในการเลื่อนขั้นเลื่อนความเติบโตขึ้นมาได้ด้วยนะครับพลังสังคมเพื่อนฝูงก็ให้การสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้ท่านนั้นมีการงาน ธุรกิจที่มีความมั่นคงรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ราชาถืออากอไปกับราชินีถือเหรียญนะครับก็มีศักยภาพสูงเช่นกันนะครับไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับที่ มีศักยภาพในการบริหารการงานธุรกิจดูแลด้วยความ ทุ่มเทเอาใจใส่มี ศักยภาพในการที่จะสร้างความเติบโตนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ตามนะครับ ที่จะสร้างผลงานให้เกิดขึ้นที่จะส่งผลรายรับรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ และก็ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะครับที่จะเกิดจากความสำเร็จนะครับ The Empress นะครับก็ ไม่ว่าธุรกิจใดๆนะครับจะเป็นตำแหน่งประจำที่ดูแลอยู่นะครับที่บางท่านก็ได้รับการพิจารณาเติบโตเลื่อนระดับเงินเดือนขึ้นมานะครับที่มากกว่าเดิมเติบโตกว่าเดิมที่จะรายได้รายรับก็มาเติมเต็มนะครับในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะครับก็มีการบริหารสู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับในผลทางเกษตรกรรมอะไรก็ตามแต่ที่จะมีผลผลิตเข้ามาเป็นที่พึงพอใจที่นำมาซึ่งรายได้รายรับนะครับแล้วก็มีโอกาสสำหรับที่จะส่งนอกเพื่อเติบโตกว่าเดิมได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับ Judgment นะครับการตื่นตัวนะครับ ในการที่จะ เสริมสร้างพลังความคึกคักให้กับธุรกิจการงานหน้าที่นะครับที่ดูแลใจใส่มากยิ่งขึ้นกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นนะครับก็ตาไกลที่ก่อนหน้านี้ การงานธุรกิจที่อาจจะปล่อยปละละเลยไปบ้างไม่ค่อยใส่ใจสักเท่าไหร่นะครับซึ่งเป็นศัตรูของการที่จะทำให้การงานนั้นถดถอยหรือทำให้การงานนิ่งตัวไม่พัฒนานะครับกับการที่เราไม่ค่อยใส่ใจนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ได้รับการแก้ไขต่อไปนะครับกับการตื่นตัวมีชีวิตชีวากระปี้กระเป๋ามากยิ่งขึ้นนะครับที่จะต้องเตด้วยความใส่ใจในการที่จะดูแลหน้าที่การงานนะครับ หรือบางคนนั้นอาจจะถูกตำหนิจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาได้ด้วยนะครับที่อาจจะผู้อยู่เหนือบังคับบัญชานะครับอาจจะเห็นความ ละเลยและก็มีการตำหนิประกาศอะไรออกมานะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้มีการตื่นตัว มากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะใส่ใจในการรับผิดชอบบริหารกันนะหรือบางทีที่ผ่านมานั้นมีการปล่อยปละละเลยไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยมีฉันทะไม่ค่อยมีความรักในหน้าที่การงานสักเท่าไหร่ก็ทำไปวันๆนะครับแต่ตอนนี้ท่านจะทุ่มเทด้วยความใส่ใจมากยิ่งขึ้นกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ อาจจะมีความพึงพอใจเข้ามามากกว่าเดิมในสถานการณ์ของการ รักงานหรือรักหน้าที่ของเราอย่างใส่ใจก็เป็นการ พลิกโอกาสใหม่ๆนะครับเรียกว่าสร้างโอกาสดีๆหรือเติมเต็มพลังดีๆกับการพลิกสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับให้มีชีวิตชีวาซึ่งจะส่งผลไปของความเติบโต รุ่งเรืองกว่าเดิมนะครับหรือบางทีเป็น แรงกระตุ้นจากคู่รักคู่ครองก็ได้นะครับเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับหรือพลังของหุ้นส่วนนะครับที่เข้ามาสนับสนุนที่ทำให้ท่านต้องตื่นรู้ตื่นตัวมากยิ่งขึ้นซึ่งบางทีที่ผ่านมานั้นบางทีอาจจะมีการทำธุรกิจเพียงลำพังจึงอาจจะไม่ค่อยใส่ใจสักเท่าไหร่นะครับอาจจะด้วยไม่ได้คำนึงถึงหุ้นส่วนแต่ว่าเมื่อบางทีพอเริ่มต้นทำอะไรกับหุ้นส่วนใหม่ๆนะครับจึงอาจจะต้องมีการเรียกว่ากับพี่กับเราในการที่จะพัฒนาหรือใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะครับปล่อยปละละเลยต่อไปไม่ได้แล้วนะครับพอจะส่งผลกระทบถึงหุ้นส่วนอะไรได้ด้วยนะครับจึงอาจจะต้องใส่ใจมากยิ่งขึ้นตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ สร้างโอกาสใหม่ๆดีๆนะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตปลีใบ นะครับออกดอกออกผลต่อไปกับความรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ไปไปต่อมาการรุกคืบหน้านะครับสามไม้เท้านะครับ บางทีก็มีโอกาสในเรื่องของการเดินทางไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับในการที่จะไปดูแลหรือไปทำธุรกิจในต่างประเทศนะครับที่เกิดขึ้นสามไม้เท้านะครับ ก็เป็นการรุกคืบของความเจริญเติบโตนะครับเพราะไพ่ใบนี้อยู่ในภพของ มรณะนะครับไม่มีอะไรที่ส่งผลไปทางลบนะครับมีแต่เดินหน้าสู่ความเติบโตไปทางบวกนะครับมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางไปในดินแดนไกลเพราะว่าในภพมรณะก็คือจะกับ แดนดิน ไกลโพ้นนะครับใน ที่ต้องเดินทางไปในต่างถิ่นต่างพื้นที่อาจจะไปขยับขยายในธุรกิจใหม่ๆนะครับที่จะเริ่มต้น กับโครงการใหม่ๆที่มีเข้ามาอาจจะเป็นโครงการเริ่มต้นกับชาวต่างชาติหรือบางทีก็บางท่านก็จะไปลงทุนนะครับซึ่งบางทีอยู่ในการคิดพิจารณาเพราะไพ่ราชินีไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับอาจจะมีในเรื่องของการพิจารณาใช้เงินทุนเงินเก็บออมนะครับมาการที่จะเริ่มต้นลงทุนเพื่อที่จะ ให้มีความเติบโตต่อไปจึงอาจจะบางท่านก็ไปลงทุนในต่างประเทศก็ได้นะครับซึ่งอาจจะ เกิดขึ้นสำหรับบางท่านนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมา The World นะครับก็ไพ่ในเรื่องของการต่างประเทศด้วยเช่นกันนะครับ The World ขึ้นมาก็มีโอกาสสูงนะครับหลายๆท่านที่ มีในเรื่องของการผลผลิตอะไรทางด้านเกษตรกรรมนะครับหรือใน ตำแหน่งหรือในธุรกิจที่เป็นส่วนตัวที่อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติธุรกิจการตัวธุรกิจการท่องเที่ยวอะไรก็ตามแต่นะครับหรือธุรกิจผลทางเกษตรกรรมนะครับที่อาจจะส่งผล ได้รับการตอบแทนกับผลผลิตที่ดีๆที่มีคุณภาพมากกว่าเดิมที่ผ่านมานะครับแล้วก็อยู่ในเกรดที่ ดีงามนะครับในการที่จะส่งออกนอกให้เป็นที่ต่างชาติเขายอมรับนะครับก็เป็นความเติบโตของความรุ่งเรืองที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าใบนี้ขึ้นมาในภพของสุภานะครับใบที่เก้านะครับในการที่สิ่งที่ดีๆกว่าเดิมนะครับในเรื่องของถ้าเป็นยศเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้รับการเลื่อนยศได้รับเลื่อนการระดับเงินเดือนที่มากกว่าเดิมนะครับแต่เป็นธุรกิจก็มีเติบโตมากกว่าเดิมไป สู่สิ่งที่รุ่งเรือง นะครับมากว่าที่ผ่านๆมานั่นเองก็เป็นความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเรียกว่าโลกทั้งใบนี้ก็อยู่ในกำมือของชาวราศีมีนต่อไปนะครับกับความสำเร็จความเติบโตที่สร้างโอกาสอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นก็ตามนะครับที่จะมีการใส่ใจดูแลนะครับแล้วก็ได้แนวคิดที่ดีๆมามากมายนะครับการพบปะผู้คนก็ตามจากผู้ที่สำเร็จแล้วผู้ที่มีประสบการณ์นะครับก็ได้แนวคิดที่ดีๆมาเริ่มต้นหรือได้ไอเดียใหม่ๆเข้ามาเสริมทักษะเนื้อเรื่อง ของการที่จะรุกคืบหน้าต่อไปนะครับขยายอาณาเขตความเติบโตให้กับชาวราศีมีนต่อไปนะครับไพ่ที่เปิดออกมา ส่งผลถึงในทิศทางที่ดีทั้งนั้นนะครับไม่มีไพ่เสียออกมานะครับ ของการตื่นรู้ตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะครับการบริหารที่มีคุณภาพมีศักยภาพสูงตั้งความเป็นราชาราชินีนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นบริหารการงานสำเร็จมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะจับทำวางแผนอะไรก็ตามนะครับที่จะเสริมเกิดความสำเร็จจะร่วมหุ้นกับผู้อื่นก็ตามนะครับก็จะได้รับหุ้นส่วนที่ดีๆนะครับที่เข้ามาเริ่มต้นกับการ ขยายกิจการหรืออะไรก็ตามแต่หรือลงทุนธุรกิจใหม่ๆหรือบางคนสร้างธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาเองเป็นของตนเองซึ่งบางทีก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีนะครับจึงอาจจะมาเริ่มต้นของการทำธุรกิจรอหุ้นส่วนอะไรก็ตามก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนแล้วก็พัฒนาเดินหน้าต่อไปกับความสำเร็จความเติบโตนะครับที่จะมาแล้วก็นำมาซึ่งความมั่งคั่งในความอุดมสมบูรณ์ในต่าง ผลประโยชน์ผลได้รับสู่เส้นทางของการเป็นเศรษฐีต่อไปนะครับไปไทยสำรับนะครับอะไรที่มันเป็นปัญหาก่อนหน้านี้นะครับที่ไม่ตอบโจทย์ก็จะได้รับการปล่อยวางแล้วก็เดินหน้าไปทิศทางที่รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรที่มันทำให้ทุลักทุเล ยุ่งยากลำบากเป็นปัญหาอะไรก็ตามนะครับเสียเวลาจมอยู่กับที่วังมันอยู่ในวังวนของห่างน้ำนะครับก็ทำให้ไม่เกิดผลประโยชน์นั้นจะได้รับการออกจากสถานการณ์เหล่านั้นนะครับที่ไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองที่รออยู่เบื้องหน้านะครับก็เป็นทิศทางของความรุ่งเรือง และก็ไพ่ใต้สำรับต่อมานะครับ The Devil นะครับที่ท่านทุ่มเทด้วยความคลั่งไคล้ด้วยความใส่ใจในภพของวินาศความเสียหายนะครับจากการที่ท่านทุ่มเทอย่างเอาจริงเอาจังหรือบางคนก็เรียกว่ายอมสละเวลาส่วนตัวมากมายนะครับในการที่จะมาดูแลให้ไปสู่ความเติบโต เข้ามานะครับก็สร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นก็ไม่มีอะไรที่ส่งผลให้เกิดความเสียหายนะครับมีแต่เดินหน้าบางท่านก็จะเริ่มต้นของธุรกิจสีเทาๆเข้ามาได้ด้วยนะครับในช่วง วันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องการเปิดไพ่สำรับ ที่สองนะครับไพ่ห้าใบนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับทางการเงินนะครับว่าเงินนั้นจะมั่นคงแค่ไหนนะครับแล้วก็มีสิ่งใดที่ต้องระมัดระวังทางการเงินบ้างนะครับหกดาบนะครับได้รับการเยียวยาออกไปในทิศทางการเงินนะครับถ้าใครที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ในทางการเงินมีวิกฤตนะครับการเงินไม่ลื่นตัวบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็อาจจะทำให้ ท่านนั้น ได้รับการเยียวยาแก้ไขหรือเงินในช่วงนี้จะเข้ามาเป็นเงินจากถิ่นแดนไกลนะครับที่อาจจะเข้ามามากมายนะครับก็อย่างที่กล่าวในเรื่องการงานธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะครับต่างประเทศทำธุรกิจในต่างประเทศหรือบางคนไปรับตำแหน่งในต่างประเทศนะครับก็มีโอกาสดึงดูดเงินที่เป็นเงินจากแดนถิ่นแดนไกลเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูมากมายนะครับ เดี๋ยวก็ไปไปต่อมานะครับ The Lovers นะครับการมีรายได้ที่ไม่เพียงเส้นทางเดียวนะครับบางคนมีตำแหน่งหน้าที่อยู่แล้วนะครับระดับเงินเดือนประจำมีอยู่แล้วรายได้รายรับแต่อาจจะมีอะไรก็มาเสริมเพิ่มเติมหน้าที่ใหม่นะครับที่ไพ่ในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ที่จะเติบโตต่อไปนะครับแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามกับอาชีพเดิมๆแต่อาจจะมีเส้นทางใหม่ก็มาเสริมนะครับที่จะสร้างรายได้รายรับก็มาอีกเส้นทางหนึ่งนะครับหรือบางคนมีหลายๆเส้นทางทางการเงินเข้ามามากมายนะครับและโอกาสของการมีโชคลาภก็พอได้มาเข้ามาเป็นที่ชื่นอกชื่นใจปอปานกลางนะครับอาจจะไม่มากมายสำหรับบางท่านนะครับความมีโชคลาภที่เข้ามาเติมเต็มในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ไปไปต่อมาสามไม้เท้านะครับการรุกคืบหน้ากว้างขวางยิ่งกว่าเดิมในเรื่องการงานธุรกิจของท่านก็ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามานะครับเงินจากต่างถิ่นแดนไกลโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารการใช้วาจานะครับวาจาเป็นทรัพย์นะครับในช่วงนี้ชาว ราศีมีนนะครับที่พูดจาอะไรออกมาแล้วก็สร้างเป็นเงินเป็นทองนะครับที่สร้างรายได้รายรับนะครับในการหน้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับการสื่อสารการเจรจาการประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับที่จะได้รับการ สร้างผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ สามเหรียญนะครับความมั่นคงได้รับพลังสนับสนุนทางการเงินตาม ทำธุรกิจการค้าการขายเชิงพาณิชย์นะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าลูกขายในทิศทางที่บางทีก็ทะลุเป้าที่เราตั้งเอาไว้นะครับหรือกระจายในเรื่องของให้บริการต่างๆนะครับในเรื่องของ ธุรกิจเกี่ยวกับการให้บริการก็มีผู้เข้ามาใช้บริการมากมายนะครับก็ทำให้มีรายได้รายรับเข้ามา การเป็นเซลล์นะครับการเจรจาเป็นนายหน้าอะไรก็ตามนะครับที่จะเกิดความสำเร็จและก็ได้ผลเปอร์เซ็นต์ผลส่วนแบ่งนะครับค่าคอมมิชชั่นเข้ามานะครับสร้างความมั่นคงทางการเงินนะครับด้วยความเป็นสามเหรียญนะครับ ที่ทำให้การเงินของท่านนั้น หลั่งไหลเข้ามาและก็มีความมั่นคง ต่อไปนะครับแล้วก็โอกาสของเงินก้อนโตๆหรือบางคนก็เกี่ยวกับบ้านกับรถนะครับหนึ่งถ้วยขึ้นมานี้นะครับมักจะมีโอกาสต่างการเงินที่มาจากพลังแห่งเสน่หานะครับเข้ามาเติมเต็ม ที่นอกเหนือจากความสำเร็จของหน้าที่การงาน นะครับที่บางทีนั้น ถูกชะตาต้องใจกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับราชาถือถ้วยนะครับไพ่ใต้สำรับที่อยากจะมอบโอกาสดีๆเข้ามาแล้วก็พลังแห่งความเสน่หานะครับเดวิลนะครับที่บางทีถูกชะตากลั่งไคล้ในเรื่องแบบชู้สาวพึงพอใจแบบชู้สาวก็ได้นะครับหรือบางคนนั้นก็ถูกพึงพอใจในลักษณะของผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้อ่อนเยาว์กว่านะครับที่จะ เจอกันรู้จักกันแล้วก็รู้สึกรู้สึกพึงพอใจนะครับก็อาจจะมอบสิ่งดีๆนะครับแล้วก็ เงินเก่าๆนะครับที่อาจถูกหยิบยื่นไปนะครับและก็พลังแห่งความเมตตาปราณีเกื้อกูลเข้ามานะครับก็ไพ่ใต้สำรับทั้งสามใบนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับพลังของความเมตตาปราณีความกรุณานะครับที่เข้ามาเกื้อกูลทำให้เกิดผลทางการเงินที่อาจจะเป็นเงินก้อนโตๆนะครับที่ถูกหยิบยื่นมอบมาให้ในช่วงเก้าวันนี้นะครับบางคนก็มีโอกาสในเรื่องของเกี่ยวกับบ้านที่ดินได้หรือไม่ก็เกี่ยวกับรถได้เช่นกันนะครับที่เกิดจาก พลังแห่งความคลั่งไคล้ความชื่นชอบความพึงพอใจนะครับเพราะไพ่ใต้สำรับนั้นเป็นพลังของการเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรด้วยพลังแห่งเสน่หาด้วยความพึงพอใจนะครับที่เข้ามาเกื้อกูล ต่างการเงินต่างทรัพย์สิน นะครับที่เข้ามาเติมเต็มที่ทำให้ชาวราศีมีนได้รับกับโอกาสดีๆต่างการเงินนะครับก็มาแก้ไขวิกฤตให้ออกไปนั่นเองนะครับก็อย่างที่กล่าวมาไพ่ใบแรกบางท่านที่ก่อนหน้านี้มีวิกฤตต่างการเงินนะครับบางทีก็ชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างอะไรบ้างนะครับหรือการเงินไม่คล่องตัวอะไรก็ตามแต่ก็จะมีผู้ยื่นมือเข้ามาต่างการเงินที่ดีๆนะครับที่ผู้เมตตาใจดีนะครับราชาถือถ้วยเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนต่างการเงินนะครับก็ทำให้ ชาวราศีมีนได้รับพลังดีๆนะครับแล้วก็โชคลาภที่มาแบบลอยๆก็เข้ามาได้ด้วยนะครับที่พลัง การเงินที่อาจจะไม่มากมายก็ตามกับความมีโชคลาภนี้นะครับแต่ก็เข้ามาให้พึงพอใจได้ในทิศทาง ที่ดีนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับของชาว ราศีมีนนะครับในการเงินนั้นไม่มีอะไรที่ต้องระมัดระวังนะครับเพียงแต่ สถานการณ์ของ ที่ผ่านมาเท่านั้นที่ใครที่มีปัญหาทางการเงินนะครับก็จะได้รับการแก้ไขเยียวยานะครับมีก้าว มาเอื้อเฟื้อเกื้อกูลช่วยเหลือนะครับอุปถัมภ์ค้ำชู ทีนี้มาดูในเรื่องของความรัก พอประมาณนะครับ The Lovers นะครับก็ ความรักที่ดีๆนะครับที่จูงไม้จูงมือจับไม้จับมือเข้าใจกันในทิศทางที่ดีทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักหรือคนคบในช่วงนี้นะครับก็มีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับรู้จักใช้คำพูดใช้วาจาที่รื่นหูนะครับก็ทำให้พลังแห่งความรักนั้นสดใสในทิศทางที่ดีนะครับถ้ามีปัญหาก่อนหน้านี้อะไรบ้างก็ตามก็รู้จักใช้ วาจาหวานล้อมหรือพูดจาในทิศทางดีเพื่อคลี่คลายให้สถานการณ์นั้นไปสู่ของความเข้าใจในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น The Devil นะครับก็ทุ่มเทด้วยพลังเสน่หาเข้าหากันบางคู่นะครับทั้งคนคบหรือคนใช้ชีวิตคู่ช่วงนี้อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เรียกว่า คลั่งไคล้ในความ ผูกพันในความสัมพันธ์นะครับเรียกว่าหลงไหลซึ่งกันและกันในทิศทางที่ห่วงใยนะครับเปี่ยมไปด้วยความรักความเข้าใจนะครับแล้วก็หนึ่งดาบนะครับโอกาสของเริ่มต้นอะไรดีๆนะครับก็อย่างที่กล่าวมานะครับจากว่าก่อนหน้านี้มีอะไรที่เป็นปัญหาหรือปัญหาเข้ามาในช่วงนี้ก็ตามนะครับ ที่ทำให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์จะได้รับการตัดจบตั้งแต่ดาบแรกตั้งแต่เข้ามาเริ่มต้นนะครับก็รู้จักใช้ ด้วยความเป็น The Magician นะครับแล้วก็เติมเต็มด้วยพลังเสน่หาเข้าหากันนะครับก็ทำให้ปัญหาต่างๆนั้นแม้จะเข้ามาจะกล้ำกลายก็ตามได้รับการตัดจบลงไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ดูแลความรักให้เติบโตต่อไป ในความสุขที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันทั้งไม่ว่าจะเป็นที่คบกันอยู่หรือจะเป็นที่ใช้ชีวิต คู่กันอยู่ก็ตามนะครับแล้วก็ ก็ตัดจบนะครับในสภาพอะไรที่เข้ามาทำให้หงุดหงิดในความรักความสัมพันธ์นะครับถ้า อะไรที่ ฟังแล้วหรือปฏิบัติออกมาแล้วทำให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับ ทำให้หงุดหงิดบ้างนะครับก็รู้จักใช้ความพลังของการอดทนนะครับรู้จักการคิดในแง่ดีๆนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาต่อไปในทิศทางที่ดีแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามานะครับที่ทำให้หัวร้อนให้หงุดหงิดอะไรก็ตามแต่จะถูกตัดจบอย่างรวดเร็วนะครับในความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับที่จะทุ่มเทดูแลเอาใจใส่ นะครับที่ด้วยความเอื้ออาทรด้วยความห่วงใยด้วยเสน่หาคลั่งไคล้เข้าหากันนะครับด้วยพลังคำพูดที่ดีๆด้วยการปฏิบัติที่ดีๆนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็มีความมั่นคงต่อเนื่อง ในทิศทางที่ดีนะครับแม้บางท่านจะมีภาระหน้าที่ก็ตามมากมายก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้ละเลยในการที่จะใส่ใจดูแลความรักความสัมพันธ์นะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงนะครับที่มีตั้งความเมตตากรุณาเอื้ออาทรต่อกันในทิศทางที่ดีนะครับที่จะรักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์การให้และก็ที่ได้รับมานะครับก็ได้รับพลังของความเหมาะสมคู่ควรนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มั่นคงแม้จะมีปัญหาก็มาทำให้หงุดหงิดบ้างอะไรก็ตามในความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะธรรมดานะครับลิ้นกับฟันอยู่ใกล้กันก็ย่อมจะมีอะไรก็มากระทบกระทั่งกันบ้างเป็นธรรมดานะครับแต่ การที่รู้จักนะครับในการที่จะประคองความรักโดยคำพูดที่ดีๆด้วยการปฏิบัติที่ดีๆนะครับมองหน้าเข้าหากันจับไม้จับมือคุยกันแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อไป อย่างมั่นคงนะครับส่วนในสถานการณ์ของคนที่ โสดนะครับคนที่โสดความรักความสัมพันธ์นั้น ก็บางคนนะครับเป็นพลังของความเนื้อหอมนะครับที่จะดึงดูดความรักเข้ามาได้รวดเร็วเช่นกันนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นแม้บางท่านไม่พึงปรารถนาอยากจะมีรักก็ตามนะครับแต่บางทีด้วยช่วงนี้ท่านคำพูดคำจาหรือการปฏิบัติอะไรของท่านนะครับที่มีเสน่ห์นะครับที่ดึงดูดหรือเย้ายวนกับเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันก็ได้นะครับที่ทำให้มาตกหลุมรักขึ้นนะครับก็ทำให้เกิดความรักขึ้นได้ในช่วงนี้เช่นกันนะครับส่วนบางคู่นะครับก็อาจจะเกิดความรักที่อาจจะ เกิดขึ้นอาจจะเริ่มต้นด้วยอุปสรรคปัญหานะครับที่อาจจะเข้ามาได้เช่นกันนะครับอาจจะเริ่มต้นที่อาจจะไม่ค่อยสวยหรูนะครับอาจจะเจอกันด้วยก็ด้วยอะไรที่มันเป็นปัญหาเข้ามาแล้วก็ทำให้เชื่อมโยงในความที่จะสร้างความรักความสัมพันธ์นะครับแต่ว่า ความ เริ่มต้นด้วยปัญหานั้นนะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับก็จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นปัญหาจะได้รับการคลี่คลายออกไปแล้วก็จะทำความเข้าใจกันต่อไปที่จะพัฒนาเป็นความรักที่ดีๆต่อไปได้เช่นกันนะครับที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีมีนในช่วงวันที่หนึ่งถึงเก้าสิงหาคมนี้ก็โดยประมาณนี้ก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ